ตำนานก็บอกว่ายอดธงเนี่ยจะอยู่บนยอดธงที่เวลาออกศึกนะเพื่อไปลบให้มีชัยชนะนะวันนี้ก็จะพา FC แล้วก็แฟนๆมาชมพระคู่บ้านคู่เมืองอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกู่วัดราชบูรณะหรือว่าเป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยาศีพระยอดธงสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ที่โด่งดังที่สุดของเมืองอยุธยาก็จะเป็นวัดไก่เตี้ยนะฮะแต่ว่าแทบจะมีแทบทุกกุกทุกเจดีย์ที่เกิดเคยค้นพบนะฮะบ,บางทีอยู่ใต้ฐานพระบ้างอะไรอย่างเงี้ยพระยอดธงเนี่ยมีเนื้อทองคำมีเนื้อนาคมีเนื้อเงินแล้วก็มีเนื้อสํมฤธิ์แล้วก็มีเนื้อชินด้วยนะครับก็จะมีห้าเนื้อนะครับแต่หลักๆเลยเนื้อทองคำก็จะค่อนข้างมีราคาสูง พระยอดทงเนี่ยบางคนยะสมัยยุทธยาไม่ทราบนะฮะจะมีบุกบุกทองที่ฐานแล้วก็มีขัางนะฮะ,ะ,นะ,นะ,ฮะเนี่ยด้านก้นจะมีขัางแล้วก็เสียบพระยอดทงไว้ที่เราเห็นที่เราดึงออกมานี่นะครับดึงออกมาจากฐานเนี่ยก็จะเป็นเดือยนะฮะทองคําก็จะเป็นเดือยนี่เป็นเนื้อหน้านะฮะนี่เป็นเนื้อหน้าจะมีเดือยทุกอง uestas, นะฮะเนี่ยถ้าถอดออกมาก็จะเป็นเดือยนะครับที่เสียบไว้ นี่เนื้อนาคนะครับเนื้อทองคำมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ยอดธงยังไม่มีเหมือนกันสักองเลยนะครับเพราะว่าขนาดจะไม่เท่ากันแล้วก็มีแบบยืนแบบยืนอันนี้ฐานบุเป็นทองคำนะฮะด้านล่างเป็นครั่งนะครับนี่ก็ยืนนะครับยืนยกเขาเรียกว่ายกมือยืนประจำวันจันนะฮะนี่ก็สมัยอยุธยามีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์นะโดยเฉพาะเลยนะครับเราไม่ใช่ว่ามีแค่เมืองอุธยาพระยอดธงเนี่ย เคยไปขุดค้นพบเจอที่กำแพงเพชรแล้วก็ที่ทางเหนือก็เจอเพราะฉะนั้นผมถือว่าน่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่สร้างไว้เป็นพระสำคัญตำนานก็บอกว่ายอดธงเนี่ยจะอยู่บนยอดธงที่เวลาออกศึกนะเพื่อไปลบให้มีชัยชนะเพราะฉะนั้นห้าเนื้อของพระยอดธงรูปแบบจะไม่เหมือนกันมีทั้งสมาธิสะดุ้งมานนะครับพิมพ์ยืนพิมพ์นอนมีหมดนะครับเพราะฉะนั้น เป็นพระที่หายากนะเป็นพระที่สำคัญนะครับของสมัยกรุงศรีอยุธยาถ้าใครได้พระยอดธงไปใช้ถือว่าจะมีชัยชนะไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีชัยชนะนะครับก็คือเป็นพระที่นำความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ครอบครองครับ